ด้วยเหรอ
ฮะใช่โดนพี่นกด้วย
ผมมืนตาอยู่ตอนนั้นน่ะ
มื่นตาอยู่
ยังไม่นอน
ใช่หรอ
ยังไม่นอน ผมจะลุกไปกินน้ำแล้วสะดุดเตียงนอนล้มใส่แม่
โอ้ล้มใส่แม่อะไรล้มใส่พี่นกเต็มเต็มเนี่ย ยังจุกไม่หายเลยอ่ะ
ผมก็ไม่รู้นะผมก็ยืนล้มมาสะดุดล้ม ผมไม่เกี่ยว
โอ้
มันเป็นเหตุต้องการ
มันเป็นเหตุอะไรนะ
เหตุไม่ดี
มันต้องว่า เหตุที่ผมไม่ได้ตั้งใจใช่ไหมครับ
บ่ได้ให้ได้บ่ได้ให้ได้ บ่ให้ได้
หัน
เดี๋ยวเดี๋ยวอันอามันก็ปักหัวมันนั่นล่ะ เอาบอกแต่เมื่อคืนนี่แล้ว
เอาของไทยนี่
แต่ของผู้ใดได้ตั้งอยู่นั่นเด้อ
ไม่ติดครับ
มันมีแต่ดนตรี อ
มาเมื่อวานื
ม
เมื่อวาน
อ๋อ